สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้า Smart Locker ทุกท่านนะคะสำหรับลูกค้าที่สอบถามกันมาเยอะเลยนะคะ ตู้ล็อกเกอร์ที่คิดเงินได้มีไหมนะคะแต่วันนี้เราจะนำเสนอตู้ล็อกเกอร์ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเวลาที่เราฝากของแล้ว และขั้นตอนที่เราจะมารับของนะคะ เราจะต้องชำระเงินค่าฝากของด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะสมัครสมาชิกนะคะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ เราก็ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ของเราค่ะ ในการสมัครสมาชิกนะคะ ก็เพิ่มเพื่อนกดเพิ่มเพื่อนตามปกติเลยนะคะ สแกนเลยค่ะนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นเป็นเพื่อนกับตู้ล็อกเกอร์นะคะ เราก็เริ่มต้นมันก็จะมีเมนูนะคะ เมนูหกเมนูนะคะ เมนูแรกสมัครสมาชิก เราต้องสมัครสมาชิกก่อนนะคะการสมัครสมาชิกนะคะ มีแค่สามขั้นตอนง่ายๆนะคะข้อช่องที่หนึ่งนะคะ เป็นชื่อ ช่องที่สองเป็นเบอร์โทรของเรา ช่องที่สามเป็นอีเมลของเรานะคะ เวลาเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก่อนที่จะบันทึกข้อมูลนะคะ ก็ตรวจสอบว่าเราเขียนทุกอย่างถูกต้อง แล้วก็บันทึกข้อมูล หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเข้าไปยืนยันตัวตนที่อีเมลของเราด้วยนะคะ เมื่อยืนยันตัวตนเสร็จแล้วก็เท่ากับว่าเราเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกขั้นตอนง่ายๆนะคะ เวลาเราส่งของนะคะ ถ้าสมมุติว่าที่หน้าจอนี้นะคะ จะมีเมนูรับของกับส่งของ เราต้องการฝากของนะคะ ให้เรากดเมนูส่งของอ่าขั้นตอนนี้นะคะ ตู้ที่ติดเครื่องอ่านบัตรประชาชนนะคะ ให้เราเสียบบัตรด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องไหนตู้ไหนไม่ติดนะคะ ก็ให้เราข้ามขั้นตอนนี้ไปนะคะ เราเลือกช่องที่หน้าจอนี้นะคะอของชิ้นเล็กให้เราเลือกช่องเล็ก ของชิ้นใหญ่ให้เราเลือกช่องใหญ่นะคะ ในที่นี้เราก็จะเลือกขึ้นมาหนึ่งช่องนะคะ ใส่เบอร์โทรของผู้รับค่ะ เราจะฝากของให้ใคร ใส่เบอร์โทรของคนนั้นนะคะนะคะ แล้วก็เบอร์โทรผู้ส่งก็เป็นเบอร์โทรเราค่ะนะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันค่ะ ตู้ก็จะเปิดออกมานะคะ เราก็เอาของที่เราต้องการฝากนะคะ ใส่เข้าไปในตู้นะคะ เท่านี้นะคะ ก็ผู้ที่รับนะคะ ก็จะมีไลน์แจ้งเตือนมานะคะ ว่ามีการฝากพัสดุถึงขั้นนะคะ แบบนี้นะคะ เวลาเราเข้าไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ เราก็กดรับของค่ะ เราต้องการที่จะรับของนะคะ ระบบประมวลผลว่าเรามีของอยู่จริงนะคะ ก็จะมีปุ่มให้เรากดว่ารับของแบบนี้นะคะ เราก็กดรับของเข้าไปนะคะ ระบบจะเจน คิว อาร์ Code ขึ้นมาค่ะ เรานำ คิว อาร์ Code มาสแกนที่หน้าตู้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ข้อมูลจะขึ้นมานะคะ เป็นข้อมูลของเราเองที่อยู่ที่อยู่ในช่องฝากของของเรานะคะ ล็อกเกอร์เบอร์สิบสองนะคะ หมายเลขนี้นะคะ ให้เรากดยืนยันค่ะ เมื่อกดยืนยันแล้วนะคะตู้จะแสดง คิว อาร์ Code ให้เราชำระเงินนะคะ ให้เราใช้แอปพลิเคชันของ Mobile Banking ที่อยู่ในมือถือของเรานี้นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ชำระเงินได้เลยค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ กดยืนยันการชำระเงินค่ะ พอเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ตู้ก็จะเปิดออกมา นี่แบบนี้นะคะ เราก็ บีบของออกมานะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ สมัครสมาชิก ฝากของ รับของ เสร็จง่ายภายใน สาม ขั้นตอนค่ะลูกค้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ